จากแฟ้มงานวิจัยมก.ออกอากาศวันเสาร์ที่ สิบสอง เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโคเนื้อของเกษตรกรรายย่อย บทวิทยุโดยวิทยวัฒน์ ยุทธโกษาสวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้นะครับผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายการของเรานะครับเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือเพื่อเสริมสร้างรายได้กับตนเอง โดยมีกระผมวิทยวัฒน์ ยุทธโกษาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ และเรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโคเนื้อของเกษตรกรรายย่อยครับ ก็ฟังครับการเลี้ยงโคเนื้อของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ ได้ขยายตัวไปมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ปริมาณโคเนื้อก็ยังมีไม่เพียงพอต่อความต้องการการพัฒนาประเทศไปสู่ระบบอุตสาหกรรมใหม่ การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของจำนวนประชากร ตลอดจนการขยายตัวและความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ ต่างมีผลช่วยผลักดันให้ความต้องการอาหาร เพราะการบริโภคภายในประเทศมีปริมาณที่สูงขึ้น ทั้งทางด้านปริมาณและคุณภาพครับด้วยเหตุผลนี้เองนะครับ จึงเป็นแรงจูงใจและผลักดันให้มีการพัฒนาอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อ ให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นครับ จากระบบการเลี้ยงที่เป็นอาชีพเสริม หรือแบบรายย่อยที่มีการลงทุนต่ำ มาสู่ระบบการเลี้ยงที่อาศัยวิชาการและมีการลงทุนมากขึ้น แต่จากจำนวนโคเนื้อทั้งหมดภายในประเทศนะครับ จะพบว่าร้อยละเก้าสิบยังคงอยู่ในมือของเกษตรกรรายย่อย การพัฒนาวิธีการเลี้ยงไปสู่ระบบฟาร์มขนาดใหญ่จึงทำได้ยาก เพราะต้องลงทุนสูงมากครับ โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องที่ดินที่มีราคาแพงนะครับ การเพิ่มผลผลิตของโคเนื้อให้เพียงพอสำหรับการบริโภคในอนาคต จะต้องเพ่งเล็งหรือเน้นหนักไปที่เกษตรกรรายย่อยเป็นหลักครับ เพราะการเพิ่มจำนวนโคเนื้อในระบบฟาร์มขนาดใหญ่ทำได้ยากและในวงที่จำกัด ดังนั้นนะครับ รูปแบบของการเลี้ยงโคเนื้อรายย่อยจึงเหมาะสมมากที่สุดครับ เพราะจะกระจายได้ในวงกว้าง อาชีพพื้นที่น้อยสอดคล้องกับสภาพสังคมและสภาพการเกษตร ซึ่งสามารถใช้แรงงานในครัวเรือนได้ และผลพลอยได้ หรือเศษเหลือทิ้งจากการเกษตรบางชนิด ก็สามารถทำมาเป็นอาหารโคก็ได้ครับ ดังนั้นนะครับ การเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ สู่เกษตรกรรายย่อยจึงเป็นสิ่งจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งสิ่งที่ต้องปฏิบัติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยงโคเนื้อจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันในช่วงหน้านะครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ก็ฟังครับ การเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโคเนื้อของเกษตรกรรายย่อย ผู้ที่ทำการศึกษาวิจัยจนได้ผลสำเร็จในที่สามารถนำมาปฏิบัติได้ผลนั้นนะครับ ผู้นั้นก็คือรองศาสตราจารย์สมิท ยิ้มมงคล อาจารย์ภาควิชาสัตวบาล คณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ซึ่งสิ่งที่เกษตรกรจะต้องปฏิบัติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยงโคนมประการแรกเลยนะครับ ต้องคำนึงก็คือ การตรวจโรคแท้งติดต่อของโคครับ ซึ่งโรคแท้งติดต่อนะครับ เป็นโรคที่มีมานานแล้ว และก่อให้เกิดผลเสียอย่างมากมายมหาศาล อย่างเช่นการแท้งลูก ผสมไม่ติด เป็นสัตว์ไม่สม่ำเสมอ และอาจทำให้แม่โคเป็นหมันได้ ในโคเพศผู้นะครับ จะมีอาการข้อขาและอัณฑะบวม การติดต่อของโรคนี้นะครับ ส่วนใหญ่ติดต่อทางระบบสืบพันธุ์และการสัมผัส โดยเฉพาะการดม การเลียรก และน้ำเมือกของแม่โคหลังจากคลอดลูก ในสมัยก่อนนะครับ เกษตรกรจึงไม่ให้ความสำคัญกับโรคนี้เท่าที่ควร อาจจะเป็นเพราะยังขาดความเข้าใจที่ถูกต้อง กล่าวคือนะครับ แม่โคที่เป็นโรคแท้งติดต่อบางตัวอาจจะให้ลูกปกติ และบางตัวอาจจะแท้งลูก ในกรณีของแม่โคที่ให้ลูกปกติจะเป็นตัวที่แพร่เชื้อโรคไปยังตัวอื่นๆนะครับ ได้ง่ายเพราะเกษตรกรจะไม่รู้ตัว โรคแท้งติดต่อเป็นโรคที่รักษาได้ยากและไม่คุ้มกับค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเกษตรกรจึง กำจัดออกจากฝูงโดยการจำหน่ายเข้าโรงฆ่าฆ่าสัตว์นั่นเอง ซึ่งเนื้อสามารถนำมาบริโภคได้แต่ต้องนำมาทำให้สุกก่อน แต่ไม่ควรนำมาจำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้เกษตรกรรายอื่นๆ เพราะจะเป็นการกระจายโรคไปสู่ที่อื่นและยากต่อการกำจัดโรคให้หมดไปครับ เกษตรกรไม่สามารถที่จะพิจารณาจากลักษณะภายนอกได้เลยว่าโคตัวใดเป็นโรคแท้งติดต่อ ยกเว้นว่าอาจจะสันนิษฐานได้เฉพาะในกรณีของโคบางตัวที่กำลังแท้งลูก หรือโคเพศผู้ที่มีลักษณะของอัณฑะและข้อขาบวม ดังนั้นนะครับจึงยังไม่ใช่ข้อสรุปที่ถูกต้องและชัดเจน เนื่องจากเสียการเนื่องเสียจากนะครับการเจาะเลือดเพื่อนำมาตรวจให้แน่ใจ เกษตรกรอาจจะขอคำปรึกษาและขอคำช่วยเหลือได้จากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะปศุสัตว์อำเภอ หรือสัตวแพทย์ ในกรณีนะครับที่โคของเกษตรกรจำเป็นต้องเลี้ยงปนกับของเกษตรกรรายอื่น ก็สามารถเจาะเลือดตรวจเพียงครั้งเดียวก็พอครับ แล้วคัดทิ้งตัวที่เป็นโรคออกจากฝูง และคอยระวังอย่าให้โคของตนได้ใกล้ชิดกับโคฝูงอื่นๆต่อไปการป้องกันโรคแท้งนะครับ ติดต่อในโคเนื้อนี้ทำได้โดยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคแท้งติดต่อ ซึ่งจะมีชื่อเรียกว่าวัคซีนสเตรนนะครับ สิบเก้า และวัคซีนชนิดนี้นะครับทำให้ได้เฉพาะลูกโคเพศเมียที่อายุในช่วงของ สามถึงแปด เดือน วัคซีนจะมีผลคุ้มกันโรคได้นานถึง เจ็ดถึงแปด ปี เกษตรกรสามารถหาซื้อวัคซีนชนิดนี้มาใช้ได้นะครับ จากกรมปศุสัตว์ สำนักงานปศุสัตว์ หรือเขตจังหวัด หรืออาจจะเป็นการติดต่อโดยตรงกับปศุสัตว์อำเภอก็ได้ครับ ก็ฟังครับ สิ่งที่ควรปฏิบัติลำดับถัดไปนะครับ นั่นก็คือการคัดเลือกลักษณะที่ดีเอาไว้ และการคัดทิ้งลักษณะที่ไม่ดีออกไป ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่สามารถปรับปรุงคุณภาพของโคในฝูงได้เป็นอย่างดี โดยที่เกษตรกรไม่ต้องลงทุนอะไรเลย มีเกษตรกรอีกมากนะครับ ที่ยังขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และไม่เห็นความสำคัญของการคัดเลือก เกษตรกรนะครับ มักจะเก็บโคเพศเมียทุกตัวไว้ในฝูงใช้เป็นแม่พันธุ์ต่อไป เพราะเห็นว่าได้ให้ลูกได้ ผลเสียก็คือนะครับ ในกรณีที่โคตัวใดมีกรรมพันธุ์ที่ไม่ดี เช่น อัตราการเจริญเติบโตและประสิทธิภาพในการใช้อาหารต่ำ แคระแกรน แม่โคพวกนี้จะมีโอกาสที่จะกระจายลักษณะพันธุกรรมที่ไม่ดีไปสู่ลูกสู่หลานได้อีก สรุปได้นะครับว่าคุณภาพของโคในฝูงก็จะค่อยๆต่ำลง นอกจากนี้นะครับ ลูกโคเพศผู้ในฝูงก็ไม่ควรเก็บไว้ใช้เป็นพ่อพันธุ์ แม้จะมีลักษณะก็ตามนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการผสมพันธุ์แบบเลือดชิด อันก่อให้เกิดผลเสียทางด้านพันธุกรรม และคุณภาพของโคในช่วงต่อๆไปได้ ในทางตรงกันข้ามลักษณะที่ดีๆ อย่างเช่น มีอัตราการเจริญเติบโตและประสิทธิภาพการใช้อาหารสูง เชื่อง เลี้ยงง่าย ทนต่อสภาพอากาศร้อนหรือปรับตัวได้ดีเป็นต้น พวกนี้ควรคัดเอาไว้นานๆ เข้าคุณภาพของโคในฝูงก็จะค่อยๆดีขึ้น ตัวอย่างลักษณะที่เคยคัดทิ้งออกจากฝูง เช่น แคระแกนโตช้า รูปร่างหรือโครงสร้างเล็ก โคเพศเมียที่เป็นสัตว์ไม่สม่ำเสมอ หรือไม่ค่อยแสดงอาการเป็นสัตว์ทั้งๆที่สภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง และได้รับอาหารอย่างพอเพียง ส่วนโคเพศผู้นะครับ ที่สังเกตได้ก็จะมีอัณฑะเพียงข้างเดียว หรืออัณฑะทองแดง หรือโคเพศเมียที่มีลักษณะเหมือนโคเพศผู้ อย่างเช่นขนาดใหญ่โตมากเกินไป ไหล่ใหญ่และกว้าง คอสั้นและหนา มีเหนียงยานออกมา และมีขนที่หยาบกร้านนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็เป็นโคที่มีความสมบูรณ์ของพันธุ์ต่ำ ลักษณะโคที่ดีนะครับ จะต้องเป็นโคที่มีลำตัวยาว และไม่ลึกมากเกินไป หลังตรงนะครับ แนวหลังตรงกับขนานกับพื้น โครงสร้างใหญ่ สะโพกกว้าง กลมยาว และโครงสร้างกีบ และเท้าก็แข็งด้วยครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับกลับมาฟังกันต่อนะครับ ก็ฟังครับ การดูแลและการเอาใส่ใจสุขภาพของโคเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมากนะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่ละเลยหรือไม่ค่อยให้ความสนใจกับเรื่องนี้เท่าไหร่ เว้นแต่เสียว่าโคของตนจะเกิดเจ็บไข้ขึ้นมา ส่วนหนึ่งจะเข้าใจผิดเพราะคิดว่าการทำโปรแกรมการป้องกันโรคต่างๆ เป็นเรื่องที่ใช้ต้นทุนสูง บางส่วนนะครับเห็นความสำคัญแต่ยังขาดความรู้ที่จะนำไปปฏิบัติให้ถูกต้อง บางส่วนควรปฏิบัติมาแล้วแต่ไม่ได้ผล เพราะยังขาดความเข้าใจในบางจุด และบางส่วนเห็นว่าไม่มีความจำเป็น เพราะบางครั้งโคของตนเป็นโรคแต่ก็ไม่สามารถหายเองได้ โดยนะครับที่จะไม่ต้องไปช่วยเหลืออะไรมากนัก หรือว่าถ้าตายไปก็ยังขายเนื้อได้ ดังนั้นนะครับ การเผยแพร่ให้ความรู้และความเข้าใจต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อรายย่อย จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะส่งผลให้ปริมาณการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรโคและกระบือให้สูงกว่าที่เป็นแล้วนะครับ และถ้าหากทุกฝ่ายเห็นความสำคัญและให้ความร่วมมือกันอย่างจริงจัง โรคระบาดบางโรคก็สามารถกำจัดได้หมดไปจากประเทศไทยได้ การส่งออกเนื้อสัตว์ไปยังต่างประเทศก็จะมีอนาคตที่สดใสขึ้น จึงจะต้อง ป้องกันกำจัดโรคในโคเนื้อที่เกษตรกรควรปฏิรูปนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง การถ่ายพยาธิระบบการเลี้ยงโคเนื้อของเกษตรกรรายย่อยเป็นการเลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง เป็นการประหยัดไม่ต้องลงทุนทำแปลงหญ้า และผลเสียที่ได้รับคือหญ้าธรรมชาติมีผลผลิตและคุณภาพทางอาหารต่ำ ตลอดจนนะครับ แปรผันไปตามฤดู อีกทั้งโคนะครับ มักจะได้รับตัวอ่อนหรือไข่พยาธิอยู่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ใกล้แหล่งน้ำ หรือมีน้ำท่วมขัง เพราะว่ามีพยาธิหลายชนิดในหอยน้ำจืดอย่างเช่นตัวกลาง และผลเสียที่เกิดขึ้นต่อโคก็คือซูบผอม การเจริญเติบโตและประสิทธิภาพในการใช้อาหารต่ำ สุขภาพอ่อนแอและถ้าเป็นมากๆอาจถึงตายได้ครับ ต่อกันในข้อที่สองนะครับ ก็คือการทำวัคซีนป้องกันโรคระบาด ที่สำคัญในโคเนื้อก็คือโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ และโรคคอบวม โรคทั้งสองชนิดนี้นะครับ ระบาดไปได้รวดเร็วมาก การป้องกันก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือการทำวัคซีนป้องกันโรคอย่างน้อยปีละสองครั้งนั่นเองครับ ข้อที่สามเรามาจัดโปรแกรมการจัดการสุขภาพโคเนื้อของเกษตรกรรายย่อยกันนะครับ อายุ ศูนย์ถึงหนึ่ง เดือน ทำการทำยาถ่ายพยาธินะครับ และพอโคอายุได้ สามถึงแปด เดือน ก็นำไปทำฟักวัคซีน ป้องกันโรคแท้งติดต่อให้กับลูกค้าโคเพศเมีย เมื่ออายุ หก เดือน และทุก หก เดือน หรือ สอง ครั้งต่อปีให้ถ่ายพยาธิครั้งที่สองและสามนะครับ ครั้งต่อไปทำวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อย ทั้งสามชนิดของโรคคอบวมครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ แล้วช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อในรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ครับ กลับมาฟังกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เกษตรกรควรปฏิบัติในการเลี้ยงโคเนื้อมีอยู่ด้วยสี่วิธีด้วยกันนะครับ นั่นก็คือให้ใช้วิธีการผสมเทียมครับ เพราะวิธีการผสมเทียมมีวิธีที่ได้ผลผลิต ประหยัดค่าใช้จ่าย ซึ่งเกษตรกรไม่จำเป็นต้องซื้อพ่อโคมาเลี้ยง ดูอีกทั้งที่ลูก ลูกโคที่ได้ก็จะมีคุณภาพดี เนื่องจาก โคพ่อนะครับที่ใช้ผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งสำหรับการผสมเทียมเป็นพ่อโคที่มีคุณภาพ ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ และจะปลอดจากโรคต่างๆที่สามารถติดต่อทางระบบสืบพันธุ์ เนื่องจากเกษตร ยังสามารถ ไม่สามารถเลือกได้ว่าต้องการน้ำ น้ำชนิดของไหนของพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งโคเนื้อ หรือโคนมเป็นต้น ก็ฟังครับเกษตรกรสามารถรับบริการผสม โคเทียมนะครับ ได้จากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือสถานีผสมเทียมในพื้นที่ ซึ่งมีกระจายอยู่แทบทุกอำเภอในประเทศไทย ซึ่งวิธีการผสมเทียมจะได้ผลดีก็ต่อเมื่อเกษตรกรสามารถเช็คการเป็นสัตว์ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ นั่นหมายความว่าเกษตรกรต้องเอาใจใส่ดูแลแม่โคของตนอย่างสม่ำเสมอจนสามารถสังเกต สิ่งผิดปกติหรืออาการ เป็นสัตว์ของแม่โคได้อย่างถูกต้อง ซึ่งวิธีการผสมเทียมที่ได้ผลนะครับ ก็คือการฉีดน้ำเชื้อเข้าไปในมดลูกของแม่โคในช่วงที่เวลาเหมาะสม เพื่อการ ผสมติด โดยอาศัยช่วงเวลาของการเป็นสัตว์นะครับ เป็นสัตว์เป็นตัวนะครับ กำหนดที่ป้องกันในการผสมเทียม ซึ่งแม่โคต้องไม่มีความ ผิดปกติทางระบบเพศสัมพันธ์นะครับ เช่นคอมดลูกไม่คด รังไข่สมบูรณ์ปกติ และมีอายุไม่เกิน สิบ ปี ควรใช้วิธีการผสมเทียมกับแม่โคสาวนะครับ โดยเฉพาะในแม่โคพื้นบ้าน เพราะอาจก่อให้เกิดปัญหาการคลอดยาก เนื่องจากเชิงกรานจะยัง ขยายไม่เต็มที่ ซึ่งแม่โคที่เกษตรกร จะใช้เป็นแม่โคนั้นนะครับ ก็ต้องได้รับอาหารอย่างเพียงพอ มีสุขภาพดี ปลอดจากโรคแท้งติดต่อ ไม่อ้วนหรือผอมจนเกินไป มีการถ่ายพยาธิและทำวัคซีนป้องกันโรคระบาดอย่างสม่ำเสมอตามโปรแกรมครับผู้ฟังครับ ในวิธีต่อไปนี้นะครับ ก็คือการให้พ่อโคคุมฝูงนะครับ เพื่อช่วยแก้ปัญหาการผสมเทียมที่ไม่ได้ผล เนื่องจากเกษตรกรเช็คการเป็นสัตว์ของแม่โคไม่ทั่วถึง อย่างไรก็ตามนะครับ เกษตรกรจำเป็นต้องซื้อพ่อพันธุ์มาเลี้ยง ซึ่งก็จะ การลงทุนที่สูงพอสมควรนะครับ และถ้าจะให้ผลดียิ่งขึ้นอายุของพ่อพันธุ์และอัตราส่วนระหว่างพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ก็มีความสำคัญอย่างมากครับ ถ้าพ่อพันธุ์อายุ สองถึงสาม ปีควรมีจำนวนแม่พันธุ์ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว ถ้าพ่อพันธุ์อายุ สามถึงสี่ ปีควรมีแม่พันธุ์ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว ถ้าพ่อโคอายุ สี่ถึงห้า ปีควรมีแม่พันธุ์อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัว และถ้านะครับพ่อพันธุ์มีอายุ ห้าถึงแปด ปีควรมีแม่พันธุ์ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ตัวครับ ก็ฟังครับ นอกจากนี้นะครับ เกษตรกรจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนพ่อพันธุ์ทุกๆสองปี ทั้งนี้นะครับ เนื่องจากในปีที่สอง ลูกเพศเมียที่เกิดในปีแรกก็จะเริ่มแสดงอาการเป็นสัตว์ ดังนั้นนะครับ อาจเกิดปัญหาเรื่องการผสมแบบเลือดชิด จึงจะทำให้คุณภาพของโคในผู้ด้อยลงไป และไม่ได้ความหมายของคำว่าเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ โคตัวผู้ตัวนั้นจะใช้งานไม่ได้นะครับ พ่อพันธุ์ยังคงใช้งานได้แต่เกษตรกรควรจำหน่ายออกไป แล้วซื้อพ่อพันธุ์ตัวใหม่มาแทนนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือพ่อพันธุ์ที่ซื้อมาใหม่นั้นนะครับ จะต้องแน่ใจว่าปลอดภัยจากโรคแท้งติดต่อ อ่า และห้ามนำเพศผู้ที่เป็นลูกในฝูงมาใช้กับพ่อพันธุ์โดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้เกิดอาการการผสมแบบเลือดชิดนั่นเองครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ แล้วช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อนะครับครับ สวัสดีครับ ผู้ฟังครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนนะครับ ร่างกายนะครับ จะต้องมีการต้องการสารอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือแร่ธาตุครับ แม้ว่าร่างกายจะต้องการแร่ธาตุน้อยมาก แต่ว่าก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะขาดเสียไม่ได้ครับ เพราะแร่ธาตุเป็นตัวที่ทำให้เกิดความสมดุลของการทำงานในระบบต่างๆในร่างกายของคนและสัตว์ให้เป็นไปตามปกติ สำหรับโคแล้วนะครับ ได้รับอาหารประเภทเกลือแร่หรือแร่ธาตุจากดินนะครับ โดยผ่านทางพืชอาหารสัตว์ชนิดต่างๆ ซึ่งเป็นอาหารหลักของโค หรือ จากน้ำและอาหารเสริมอย่างไรก็ตามนะครับเกษตรกรควรเสริมแร่ธาตุเพิ่มเติมเพื่อป้องกันการขาดแร่ธาตุโดยที่มีการเสริมในรูปเป็นแร่ธาตุก้อนซึ่งมีราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับ ก็ฟังครับในสารอาหารชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญต่อร่างกายของสัตว์เป็นอย่างมากแม้ว่าจะต้องการในปริมาณที่น้อยก็ตามแต่ก็ช่วยทำให้เกิดความสมดุลและการทำงานระบบต่างๆในร่างกายของสัตว์นั้นเป็นปกติถ้าเกษตรนะครับเกษตรกรนะครับดูแลโคของตนได้รับสารอย่างพอเพียงมีสุขภาพดีปัญหาเรื่องการขาดวิตามินก็จะน้อยไป ส่วนเพราะส่วนใหญ่นะครับจะได้รับจากอาหารที่กินไปแล้วและอีกส่วนหนึ่งจุลินทรีย์ในกระเพาะผ้าขี้ริ้วของโคสามารถสังเคราะห์ วิตามินได้บ้างได้บ้างบางตัวนะครับอย่างเช่น วิตามิน ซี บี และ เค นะครับซึ่งทำได้โดยการ รับวิตามินเหล่านี้ตามไปด้วย ซึ่งวิตามินที่โคต้องการมากและมักจะขาดแต่วิตามิน A D และ E ซึ่งในปัจจุบันมีผู้ผลิต วิตามินเหล่านี้จำหน่ายกันอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะที่ให้เป็นรูปของการฉีด อย่างน้อยที่สุดนะครับเกษตรกรควร ควรเสริมให้กับพ่อโคพ่อและแม่พันธุ์ที่อยู่ในช่วงผสมพันธุ์หรือเสริมให้แม่โคหนึ่งเดือนก่อน และหลังการคลอดนะครับ ซึ่งช่วยให้ร่างกายของแม่โคมีความสมบูรณ์เต้านมมีพัฒนาการเพื่อเร่งสร้างน้ำนมได้มากที่สุดมดลูกของแม่โคกลับสู่สภาพปกติได้เร็วหลังคลอดการทำงานของระบบสืบพันธุ์เป็นปกติ แต่นั่นก็หมายความว่าแม่ แม่โคนะครับต้องมีสุขภาพที่ดีและได้รับอาหารอย่างเพียงพอนะครับ และอาจจะมีการให้อาหารเสริมในบางระยะด้วยครับก็ฟังครับโดยทั่วไปแล้วนะครับการเลี้ยงโคของเกษตรกรรายย่อยมักจะใช้แรงงาน ในครัวเรือนของตนการใกล้ชิดของโคจะค่อนข้างมีมากซึ่งในระยะ ควรที่จะมีการดูแลเอาใจใส่กันเป็นพิเศษโดยเฉพาะเมื่อใกล้คลอดนะครับควรขังแม่โคไว้ในคอร์ดไม่ควรปล่อยนอกออกนอกทุ่งเพราะถ้าหากเกิดการ คลอดยากหรือถ้าคลอดหรือการผิดท่านะครับก็จะทำการช่วยเหลือให้ทันท่วงทีก่อนที่ลูกโคจะตายนะครับ หรือกรณีที่ลูกโคอ่อนแอก็จะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดควรขังแม่โคและลูกโคไว้ด้วยกันจนแน่ใจแล้วว่าลูกโคแข็งแรงดีจึงปล่อยทุ่งได้การเช็ดการเป็นสัตว์ของแม่โคก็เช่นเดียวกันนะครับต้องหมั่นสังเกตและเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิด จึงจะไม่พลาดครับ และในกรณีที่โคมีความผิดปกติ ควรรีบปรึกษาผู้รู้ครับ เพื่อจะได้ทำการช่วยเหลือหรือแก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงทีครับ ก็ฟังครับช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ แล้วช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อครับ คุณฟังครับกลับมาเจอกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เนื่องจากการเลี้ยงโคเนื้อนะครับ ในปัจจุบันจำเป็นต้องอาศัยวิชาการใหม่ๆเข้ามาพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยที่ได้ผลคุ้มค่ากับการลงทุน อันเป็นผลเนื่องมาจากความต้องการและราคาโคเนื้อที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้การเลี้ยงโคเนื้อของเกษตรกรประสบความสำเร็จเกษตรกรเองก็ควรจะขวนขวายหาความรู้ใหม่ๆจากแหล่งต่างๆ ซึ่งมีอยู่มากมาย นอกจากนี้นะครับ เกษตรกรควรให้ความสนใจกับการจดบันทึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับโคของตน หรือที่เรียกว่าพันประวัติ ข้อมูลที่ต้องบันทึกได้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย บันทึกการผสมพันธุ์ การให้ลูก การจัดการด้านสุขภาพต่างๆ เช่นการทำวัคซีนถ่ายพยาธิ รวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับโคตัวนั้นๆครับ เพื่อเป็นข้อมูลที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป นอกจากนี้แล้วในอนาคต ถ้าหากว่าโคของเกษตรกรปรับปรุงสายพันธุ์มาเป็นอย่างดี ข้อมูลต่างๆที่บันทึกไว้รวมไปถึงบันสำเนาบันทึกการผสมเทียมที่ได้จากเจ้าหน้าที่ที่ผสมเทียม สามารถใช้เป็นหลักฐานเพื่อขอรับการจดทะเบียนรับรองพันธุ์จากสมาคมโคเนื้อพันธุ์ต่างๆ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ ซึ่งจะเป็นผลดีต่อเกษตรกรอย่างมาก และโคพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่มีเอกสารรับรองพันธุ์ก็จะจำหน่ายได้ราคาดีกว่าโคทั่วๆไปนั่นเองครับ ก็ฟังครับ และสิ่งที่จะช่วยให้เกษตรกรรายย่อยสามารถที่จะเลี้ยงโคเนื้อให้มีประสิทธิภาพนั้น สิ่งหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมการเลี้ยงได้ดีนั่นก็คือการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อครับ เพราะจะทำให้การติดต่อกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อขอรับบริการต่างๆ ทำได้ง่ายยิ่งกว่าครับ อย่างเช่นการรอรับบริการการผสมเทียม หรือการทำวัคซีนเพื่อถ่ายพยาธิ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ส่วนของการจำหน่ายก็สามารถทำได้ง่ายกว่าต่างคนต่างขายครับ มีการกดราคาของพ่อค้าคนกลางน้อยลง ค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็เกิดขึ้นจากการจัดการดูแลสุขภาพ การให้อาหารหรืออื่นๆสามารถเฉลี่ยกันไปได้นะครับ ทำให้ค่าใช้จ่ายต่างๆในการเลี้ยงดูไม่สูงมากจนเกินไป การเลี้ยงดูนะครับ โดยการปล่อยเลี้ยงหากจะเลี้ยงรวมกันโดยมีการผลัดเวรกันดูแล ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ประหยัดแรงงานคนเลี้ยงเท่าที่ผ่านมานะครับ กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมมักจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องมากกว่าเกษตรกรโดยเกษตรกรโดยทั่วไปอยู่แล้ว ซึ่งอาจเป็นเพราะงบประมาณมีน้อยเจ้าหน้าที่ ไม่เพียงพอจึงนะครับทำให้การส่งเสริมและช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรทำได้ง่ายและทั่วถึงมากขึ้นครับ ท้ายรายการนี้นะครับ หากผู้ฟังท่านใดสนใจและมีข้อสงสัยอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะติชมรายการ ก็ฟังสามารถเขียนจดหมายมายังรายการของเราได้นะครับ ก็คือรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.จ่าหน้ามายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปนหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปตฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม หรือสำหรับการใช้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ